มาส่องสัตว์นะคะ วันนี้พี่ kanlaya ไม่เจออะไร เจอผลไม้ป่าค่ะ สีส้มๆแดงๆนะคะ น่าทานมาก บอกให้น้องๆลงไปเก็บให้พี่นะคะ คือสรุปไม่มีใครเก็บเลย กลัวสิงโต <laughs> สวยค่ะ
กินได้ปะ
ไม่รู้กินได้ไหมอะ
แล่นไปข้าวเดียว
ลงไปชิมสิยาย
ลงอีหลีเลย
ลิงกอริลลานะคะ ด้านบนเขา มองไม่เห็น
ใช่
ลิงนะ ลิง บิ๊กมากเลยค่ะ อากาศก็อึมครึมนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมวันนี้ก็แดดไม่ออกเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้เจออะไรไหม ก็ยังคงขับรถรอบเขาไปเรื่อยๆนะคะ ไปกันค่ะ ยายเก็บผลไม้ป่าเผื่อด้วยนะคะยายอุ้ยทำไมมันน่ากิน อุ้ยเก็บเยอะๆเลยค่ะอุ้ย ไม่ต้องกลัวเสือเสือไม่มีค่ะแล้ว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  ผลไม้ป่านะคะเก็บไปกินเล่น